วันนี้เราจะดองเหล้ากินกันครับ ก็ ตังค์ไม่มีซื้อแล้วดองเหล้ากิน ก็อันนี้ก็คือเครื่องยา
ยาจีน
ยา
จีน
ยาดองแพงกว่าเหล้าอีก
แล้วมี เหล้าป่านะครับเครื่อง
ระบาดอยู่นี่ระบาดโชว์ระบาด
ไม่ไม่ได้
ถูกกฎหมายระบาดถูกกฎหมายด้วย
ถูกถูกกฎหมาย
ระบาดถูกกฎหมาย
อันนี้เครื่องยาจีนนะครับ ใส่โถกินกันเนี่ยนะ ดองไว้เท่าไหร่เนี่ยกี่กี่วัน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง น้ำผึ้งนะโชว์น้ำผึ้งด้วยนะ น้ำผึ้งมาเติมสุดท้ายเดี๋ยวจะเสียยา
อ๋อน้ำน้ำผึ้งป่าด้วย แต่เติมตอนท้ายใช่ไหม
น้ำผึ้งสุดท้าย นี่ระบาดแท้
อืม
ของบ้านบ้านบ้านอะไรวะบ้านวุ้งก็ดีทำดี
ระบาดแท้นี่ไม่มีกฎหมายครับเป็นระบาดที่จดทะเบียนเป็นยา
ของบ้าน ลพบุรี ลพบุรี
โอเค
ชุมชน
แล้วเราจะกินได้อีกประมาณ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งโอเค
เดือนหนึ่งเอาเดือนดีกว่า เดือนดีกว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอ่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เครื่องยาจีน คือเราไม่มีตังค์ซื้อเหล้ากินกันแล้วฮะเพราะเศรษฐกิจไม่ดีแล้ว
อ่าตอนนี้เราจะเริ่มงดแล้วเพราะเราไม่เหลือตังค์แล้ว
<laughs> แม่ง
เราแย่แล้วเราต้องกินเรา
ดองเหล้าแดกกันแล้ว
ต้องใส่น้ำผึ้งเลยเหรอ
อ่าชวนน้ำผึ้งชวนน้ำผึ้งชวนน้ำผึ้งเนี่ย
อ่ะอ่ะชวนน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งจะใส่ไม่ได้มันไม่เข้ายา
นี่น้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งเนี่ยต้องใส่ตอนที่ยาเข้าผสมแล้วค่อยเติมน้ำผึ้ง
อ่า โอเค
น้ำผึ้งหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละ
น้ำผึ้งสองขวดนะครับน้ำผึ้งสองขวดใส่น้ำผึ้งหน่อย
ทำอะไรกันทำอะไรกันคะ
แป๊บน้ำผึ้งไม่ขายน้ำผึ้ง
แล้วโอ
อ่าน้ำผึ้งไหน
เค
สองขวดแล้วมีสองขวด
น้ำผึ้งขายน้ำผึ้งหน่อยดิ
เอาปิดฝาเลย
ใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งหน่อยดิ
เดี๋ยวอีกเดือนมารับประทานกันครับ